เรื่องวอร์ดเงียบ โรงพยาบาลแข็งแรงมีวอร์ดหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง วอร์ดชั้นสี่ว่ากันว่าเป็นวอร์ดร้างไม่มีคนไข้พักรักษาแต่ทุกคืนไฟในห้องพักจะติดขึ้นมาเองทีละดวงเหมือนมีใครเพิ่งกดสวิตช์คืนหนึ่งพยาบาลฝึกงานต้องขึ้นไปส่งของยาเธอเดินผ่านทางเดินมืดมืดเสียงรองเท้ากระทบพื้นเย็นเย็นก้องกังวาน แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงักคือเสียงล้อเตียงเข็นที่ดังเอียดอาร์ตอยู่ข้างหลังเธอหันกลับไปไม่มีอะไรแต่ไฟห้อง สี่ร้อยสาม กลับเปิดขึ้น ภายในมีเงาคนไข้นั่งอยู่ปลายเตียงก้มหน้าเหมือนรอให้ใครเข้ามาเธอก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรงแล้วได้ยินเสียงแผ่วๆดังออกมาช่วยด้วย ฉันยังออกจากที่นี่ไม่ได้ทันใดนั้นไฟทั้งวอดดับสนิทเหลือเพียงความเงียบกับเสียงหายใจที่ไม่ใช่ของเธอ ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ